ฮ่าฮ่า ไม่คิดว่าเราจะได้เงินเยอะขนาดนี้เลย ในตอนที่ยังเป็นนักเขียนเมื่อชาติที่แล้ว
รวมกับของก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็เป็นหนึ่งแสนเหรียญเงิน ข้าจะเก็บไว้อย่างดีในที่นี้ขอรับ ท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
นี่มันกำไลมิติไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วขอรับ หากท่านลองดูดีๆจะพบเหรียญเงินอยู่ภายในนั้น นี่มันเป็นแค่กำไลมิติระดับต่ำจากสำนักสัจจะเท่านั้น แต่ว่ากันว่าถ้าหากมันเป็นระดับสูงแล้วก็จะสามารถจับเก็บได้แม้กระทั่งบ้านขนาดสามร้อยตารางฟุตกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ สำนักธาตุสัจจะนั้นเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จของพวกพ่อค้าอย่างเราเชียวนะ พวกอาวุธเวทมนต์และยาต่างๆที่ไม่สามารถทำขึ้นเองได้ ก็จะสามารถหาซื้อได้จากพวกเขาเท่านั้น
สำนักธาตุสัจจะงั้นเหรอ เราจำได้ว่าเย่เชียงตัวเอกของเรื่องก็มาจากสำนักธาตุสัจจะนี่ อย่างไรก็ตามข้าจะซื้อเครื่องมือเวทมนต์อื่นๆ อีกสักหน่อยแล้วกัน
ตรงนั้นมีกลุ่มพ่อค้าที่กำลังมุ่งหน้าไปเมืองเมืองหลวง พวกเขาไม่ได้ขายแค่อาวุธเวทมนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพวกปีศาจที่ถูกทำมามาเป็นทาส โดยเฉพาะปีศาจจิ้งจอกอีกด้วย พวกคนรวยน่ะชอบที่จะซื้อพวกมันไปเป็นค่ารับใช้ และตอนกลางคืนก็ น้องหยุนเก๋า เจ้าน่าจะซื้อไปสักตัว เพื่อทำตามความต้องการของเจ้านะ
ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยสักนิด ที่เราจะเขียนเรื่องการค้ามนุษย์แบบนี้ลงไปในนิยาย แต่นี่น่ะเป็นสังคมสมัยก่อนมันก็เป็นแบบนี้แหละ แม้แต่ในยุคของพระถังซัมจั๋งก็ยังมี แต่ว่านี่มันโจจีช่างฮองงั้นเหรอ เป็นที่ที่เย่เชียงได้ของดีมา ฮึฮึงั้นเรามาดูกันว่าในหมู่ทาสพวกนี้จะมีใครคนไหนดีๆมั่ง
ข้าน่ะจะพาน้องหยุนฟันไปเดินเล่นกันก่อนนะ น้องหยุนเก่าเดินดูรอบๆตามสบายได้เลย
อ่ะโชคดีแล้วกันโชคดี ฮะ นั่นมัน
ท่านน่ะแทบจะไม่เคยมาเยี่ยมพวกเราเลยนะขอรับท่านลี่ ท่านน่ะต้องการสิ่งใดเชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะขอรับ
เจ้าของร้าน เจ้าเหล่าป้า เจ้าเหล่าป้า ชายคนนี้เป็นคนดี แต่เราต้องใช้วิธีพิเศษในการตกลงกับเขา เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นใครกัน
เด็กคนนั้นน่ะเป็นผู้อพยพมาจากดินแดนร้างที่ใกล้จะตายในไม่กี่วันนี้ขอรับ ข้าน่ะพยายามจะขายออกไปในราคาที่ถูกแต่ก็ไม่มีใครซื้อเลย
โห ถ้ามีคนรู้ว่าเจ้ามีเด็กที่ป่วยอยู่ที่นี่ มันจะส่งผลต่อธุรกิจของเจ้าหรือเปล่านะ
นะ นั่นมัน ท่านคิดว่าข้าควรจะทำยังไงดีครับขอรับท่านลี่
ข้าน่ะชอบยิงเป้าที่มีชีวิตอยู่ ถ้างั้นข้าจะจัดการให้เจ้าแล้วกัน
นั่นน่ะเป็นความคิดที่ดีเลยนะขอรับ ขอขอบคุณขอรับ ท่านรู้ดีอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่ป่วยนั่นหลังจากนี้ คุณเจ้า คุณน่ะเป็นคนฉลาด พวกเราต่างช่วยกันอยู่แล้ว
อ๋อนี่ กินเข้าไปสิ
นายท่านต้องการทดสอบตัวยากับข้างั้นเหรอเจ้าคะ แผล แผลของข้ามันหายดีหมดแล้วงั้นเหรอ
นี่กลับบ้านกันเถอะ
บ้าน นี่เราจะมีบ้านให้อยู่แล้วงั้นเหรอ
ไอ้คนชั่ว
เจ้าน่ะอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนั้นนะ แต่จู่ๆนะครับก็มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นมา ส่วนจะเป็นใครนั้นก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผม